เศรษฐกิจรัสเซียภายใต้แรงกดดันของการคว่ำบาตร ลองจินตนาการถึงประเทศขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีน้ำมัน ก๊าซ แร่ธาตุ และอาวุธ แต่ในขณะเดียวกันกลับถูกโลกตะวันตกปิดประตูใส่หน้า นี่คือรัสเซีย ประเทศที่เศรษฐกิจกำลังเผชิญแรงกดดันครั้งใหญ่ ไม่ใช่จากสงครามในสนามรบ แต่จากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ วันนี้เราจะค่อยๆ แกะให้เห็นว่า การคว่ำบาตรทำงานอย่างไร รัสเซียเจ็บตรงไหน ใครเจ็บมาก ใครเจ็บน้อย และสุดท้าย รัสเซียกำลังอยู่รอดหรือแค่ประคองตัว การคว่ำบาตรคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ คือการที่ประเทศหนึ่งหรือกลุ่มประเทศ ใช้อำนาจทางเศรษฐกิจกดดันอีกประเทศหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้ทหารแม้แต่นายเดียว หลังรัสเซียเปิดฉากสงครามกับยูเครน สหรัฐ สหภาพยุโรป และพันธมิตร ตอบโต้ด้วยมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่ห้ามนำเข้าส่งออก แต่รวมถึงอายัดเงินทุนของธนาคารกลางรัสเซีย ตัดธนาคารออกจากระบบ สวิฟต์ ห้ามบริษัทเทคโนโลยีขายสินค้าให้ แบนพลังงานบางส่วน แช่แข็งทรัพย์สินของนักธุรกิจใกล้ชิดรัฐบาล เป้าหมายมีเพียงข้อเดียว ทำให้เศรษฐกิจรัสเซียชะงัก จนไม่สามารถทำสงครามต่อได้ง่ายๆ ค่าเงินรูเบิลกับความเชื่อมั่นที่สั่นคลอน ทันทีที่การคว่ำบาตรเริ่มต้น ค่าเงินรูเบิลร่วงหนัก ประชาชนแห่ถอนเงิน คนรัสเซียจำนวนมากกลัวว่า เงินในบัญชีอาจกลายเป็นกระดาษไร้ค่า ธนาคารกลางรัสเซียต้องขึ้นดอกเบี้ยแบบฉุกเฉิน จำกัดการโอนเงินออกนอกประเทศ บังคับบริษัทส่งออกต้องแลกเงินตราต่างประเทศเป็นรูเบิล ในระยะสั้น มาตรการเหล่านี้ช่วยพยุงค่าเงินได้ แต่ในระยะยาวมันคือการปิดเศรษฐกิจตัวเอง เมื่อเงินไหลออกไม่ได้ นักลงทุนใหม่ก็ไม่อยากเข้ามา ความเชื่อมั่นคือสิ่งที่หายไปเงียบๆ แต่สร้างบาดแผลยาวนานที่สุด พลังงานคือเกราะป้องกันหลักของรัสเซีย รัสเซียอาจถูกคว่ำบาตรหลายด้าน แต่มีสิ่งหนึ่งที่โลกตะวันตกตัดใจไม่ได้ง่ายๆ นั่นคือน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ก่อนสงคราม ยุโรปพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียอย่างหนัก การตัดทันทีเท่ากับทำร้ายเศรษฐกิจตัวเอง รัสเซียจึงยังมีรายได้มหาศาลจากพลังงาน แม้ต้องขายถูกลง แม้ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปขายให้จีน อินเดีย และประเทศที่ไม่ร่วมคว่ำบาตร นี่คือเหตุผลที่เศรษฐกิจรัสเซียไม่ล่มทันทีอย่างที่หลายคนคาด แต่ต้องเข้าใจว่า รายได้จากพลังงานไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง เพราะเศรษฐกิจสมัยใหม่ต้องการเทคโนโลยี การลงทุน และความร่วมมือ อุตสาหกรรม เทคโนโลยี และชีวิตคนธรรมดา ผลกระทบที่เจ็บจริงไม่ได้เกิดแค่ในตัวเลข จี ดี พี แต่เกิดในชีวิตประจำวันของผู้คน รถยนต์หลายรุ่นผลิตไม่ได้เพราะขาดชิป เครื่องบินบางลำต้องจอดเพราะไม่มีอะไหล่ตะวันตก ซอฟต์แวร์หลายตัวเลิกส่งให้บริการ คนรัสเซียอาจยังมีงานทำ แต่ตัวเลือกน้อยลง คุณภาพชีวิตลดลง สินค้าหลายอย่างแพงขึ้นหรือหายไปจากตลาด นี่คือต้นทุนที่มองไม่เห็นของการคว่ำบาตร มันไม่ฆ่าทันที แต่บั่นทอนทีละนิด รัสเซียกำลังปรับตัวยังไง รัสเซียไม่ได้นั่งเฉย รัฐบาลผลักดันแนวคิดพึ่งพาตนเอง ผลิตสินค้าทดแทนของตะวันตก ใช้เงินหยวนมากขึ้น ค้าขายกับประเทศนอกกลุ่มคว่ำบาตร สร้างระบบการเงินของตัวเอง แต่คำถามสำคัญคือ การพึ่งพาตนเองเพียงพอหรือไม่ในโลกที่เชื่อมต่อกัน การปิดตัวเองอาจช่วยอยู่รอด แต่ยากที่จะเติบโต ใครแพ้ ใครชนะ และใครจ่ายราคา เศรษฐกิจรัสเซียยังไม่ล่ม แต่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การคว่ำบาตรไม่ใช่อาวุธที่ฆ่าในวันเดียว แต่มันคือแรงกดดันระยะยาวที่ทำให้ประเทศหนึ่งต้องเลือกทางเดินที่แคบลงเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วไม่ว่าฝ่ายใด ผู้ที่จ่ายราคาหนักที่สุดมักไม่ใช่นักการเมือง แต่คือประชาชนธรรมดา เศรษฐกิจอาจเป็นเรื่องตัวเลข แต่ผลของมันคือชีวิตจริงของผู้คน และนี่คือเศรษฐกิจรัสเซียภายใต้แรงกดดันของการคว่ำบาตร